ลักษณะนิสัย ผู้มีบุญบารมีลงมาเกิด คนที่รู้จักทำทาน รักษาศีลได้บริสุทธิ์ ไม่ว่าจะเกิดมาชาติใด ก็จะมาเกิดในตระกูลที่ดี ตระกูลที่ดี คือตระกูลที่มีศีล ตระกูลที่มีธรรม จิตของตัวเองนี้ที่เกิดมา ก็มีศีลมีธรรมตั้งแต่วันเกิด เกิดมาตัวเล็กๆ เห็นมดไต่ก็สงสารหมด เห็นคนยากจนเข็นใจ ก็สงสาร ก็อยากให้เขาได้อย่างโน้นอย่างนี้ นี่มันเป็นธรรมชาติของจิตที่ได้สั่งสมบารมีมา นี่แหละมันเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นให้เรามีสติปัญญา มีสติสัมปชัญญะ รู้อยู่ในจิตใจของตนเอง ก็งดเว้นในสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงห้ามนั่นแหละ ไม่ควรทำในสิ่งที่ไม่ควรทำ เมื่อรู้ว่าสิ่งไหนที่ไม่ควรทำแล้ว เราก็ให้ระงับ ไม่ให้มันเกิดขึ้น บางทีมันก็แสดงออกมาในทางใจของเรา อย่างที่ความอยากได้ คือความโลภอย่างนี้ เรามองเห็นว่ามันเป็นโทษ มันไม่ใช่ของเรา มันเป็นของคนอื่นเขา แต่ถ้าเรามีปัญญา เราก็จะหามาได้ คือต้องทำงานด้วยสติปัญญา ไม่ใช่ว่าไปคดโกงหรือขโมยเขามา เราเอาสติสัมปชัญญะพิจารณาว่า สมบัติอันนี้ ข้าวของเงินทองต่างๆ ทั้งสังหาริมทรัพย์ และอสังหาริมทรัพย์ มันเป็นของอยู่ในโลก ไม่มีใครสงวนลิขสิทธิ์ ถ้าใครรักษาได้ ก็เป็นของคนนั้น คนที่จะมีปัญญาหา ก็คือคนที่มีบุญวาสนาบารมี ได้ทำบุญเอาไว้มาก่อน ถ้าเราเคยทำบุญในชาติปางก่อน เอาไว้ ทำอะไรก็จะสำเร็จอย่างที่เราเคยทำทานอย่างนี้ เราเสียสละสิ่งที่เรามีอยู่ พอเกิดมาในชาตินี้ เราก็ไม่อดไม่อยาก เราทานอะไร เราทานข้าวปลาอาหาร เราเกิดขึ้นมา เราก็ไม่เคยอดอาหารตั้งแต่วันเกิดขึ้นมา เราเคยทำบุญอย่างอื่น ด้วยจตุปัจจัยของเราอย่างนี้ เราได้สั่งสมเอาไว้ เมื่อเกิดขึ้นมาในภพปัจจุบัน เราไปทำงาน เราก็ได้ตังค์ เราไปค้าขาย เราก็ได้ตังค์สำหรับคนที่ไม่เคยได้ทำอะไรไว้เลยนั้น หาได้อยู่เหมือนกัน แต่หาได้ใช้หมด เพราะไม่มีปัญญา หาได้แต่พอกินไปวันๆ ก็หมดไปวันๆ แต่สำหรับคนที่มีบุญนี้ บุญเหลือได้มา มันเหลือมือล้นกระเป๋า มันเลยกินไม่หมด นี่คือบุญกุศล ทำให้เราได้เห็นอานิสงส์การทำบุญทำทาน เราก็รักษาศีลด้วยความบริสุทธิ์บริบูรณ์ มันเลยกินไม่หมด สีเลนะสุขติงยันติ บุคคลใดที่จะมีความสุขได้ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลใดที่จะมีโภคทรัพย์ก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลใดที่จะเข้าสู่พระนิพพานได้ก็คือศีลนั่นแหละ ทุกวันนี้ บ้านเมืองเราก็เจริญขึ้นมากทุกวัน แต่ว่าพระมันก็มีเยอะ มันมีเยอะเหมือนใบไม้ณภาพบ้านเรา ใบไม้ถ้ามันร่วงลง ก็กองเน่าเปื่อยอยู่ตรงนั้นแหละ บ้านเมืองของเราทุกวันนี้เป็นอย่างนี้ เหมือนขยะมันเยอะไปหมด ไม่ค่อยจะรักษาพระธรรมวินัยกันแล้ว หลวงปู่ก็เริ่มเห็นความหย่อนยานของพระภิกษุสามเณรในพระพุทธศาสนาในประเทศของเรา ไม่เหมือนในสมัยหลวงปู่เป็นสามเณรน้อย เป็นพระผู้น้อย อยู่กับหลวงปู่อ่อน ท่านพาประพฤติปฏิบัติ แม้แต่ฉันน้ำร้อนก็ยังฉันมื้อเดียว แก้วเดียวด้วย และเวลาฉันก็นั่งเข้าแถวเหมือนกันกับนั่งฉันจังหันในตอนเช้านะ แล้วนอกจากนั้นก็ไม่มีอีกแล้ว ต้องพร้อมเพรียงกันพากันปฏิบัติไหว้พระสวดมนต์ เดินจงกรม นั่งสมาธิ บางครั้งท่านจะให้เร่งเดินจงกรม เร่งให้นั่งสมาธิ ถ้าไม่ใช่วันพระ ให้แยกตัวกันออกไปปฏิบัติ ไม่ได้มาไหว้พระสวดมนต์ร่วมกัน ถ้าเป็นวันพระถึงจะได้ขึ้นศาลามาไหว้พระสวดมนต์ และก็นั่งฟังเทศน์ถึงตีห้า แต่ถ้าเป็นวันธรรมดาก็อยู่บนกุฏิของใครของมัน อยู่ทางเดินจงกรมของใครของมัน อยู่กระท่อมของใครของมัน ปฏิบัติอย่างเต็มที่นะ ไม่ต้องมาคลุกคลีกัน นี่คือระเบียบของหลวงปู่อ่อน ที่ท่านพาทำ ท่านต้องการให้เรามีเวลาการเดินจงกรมมากๆ ไม่ต้องมาอยู่ด้วยกัน ให้แยกตัวออกไปอยู่ใครอยู่มัน มีกฎของใครของมัน แล้วก็ต้องกางกฎอยู่ตามป่านั่นแหละ ถ้าเป็นหน้าแล้งอยู่ในตามป่า ถึงเวลาก็เอาแค่ไปวาง แล้วก็วางกฎไว้ แล้วก็ทำทางเดินจงกรม กลางกฎสมัยก่อนไม่มีเต็นท์ อยู่ในกลดอย่างนั้นแหละ หยุดเดินจงกรมแล้วก็ขึ้นมาแคร่ มุดเข้าไปในกลดนั่งสมาธิ ส่วนมากจะไม่ค่อยนอนกัน แล้วก็มีความตั้งใจมากที่เกี่ยวกับการอยู่การฉัน การหลับการนอน ส่วนมากจะอยู่ในเนสัชชิก พระที่ปฏิบัติอยู่ด้วยกันแปดสิบรูปนี้ ออกมาบิณฑบาตไม่ถึงสามสิบรูป นอกนั้นไม่ได้ฉัน สลับกันอยู่อย่างนั้น บางองค์ก็เจ็ดวัน บางองค์ก็แปดวันบ้าง บางองค์ก็สิบห้าวันไปเลย บางองค์ยี่สิบวัน ถึงจะออกมาบิณฑบาตครั้งหนึ่ง มีแต่ปฏิบัติกัน เดินจงกรม นั่งสมาธิภาวนา นี่คือกฎระเบียบที่หลวงปู่อ่อน ท่านได้แนะนำและสั่งสอนมา